ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มียาริสครับนะราคาถูกครับนะขายแต่ยาริส 3-4 แสนครับนะเรามาขายยาริส 200,000 กว่าบาทกันครับนะนี่คือยาริสครับตัวแฮชแบ็ก5ประตูนะตัวนี้เป็น 1.2 ครับตัว E นะครับนะด้านในสวยๆครับราคา 259,000 ครับเลขไมล์แค่120,000ครับนะกับรถปี 2013 ได้ขับยาริสคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 5,000 ครับนะ6 ปีใครอยากได้คันนี้ติดต่อมา 72 งวดนะครับนะอยากได้ติดต่อมาป้ายทะเบียนโคตรสวยครับ 6606 ครับเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยนะส่วนด้านในครับนะโอ้โหแจ่มๆอย่างนี้หายากครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถซื้อได้นะผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยไม่ต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพครับเรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วส่งรถสไลด์เหนือออกตกใต้ผมส่งหมดครับส่วนรายละเอียดรอบคันเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมอยู่แล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้ก็มียาริสครับนะมานำเสนอครับนะเป็นยาริสแฮชแบ็กตัว 5 ประตูครับนะ 1.2 ตัว E ปี 2013 ครับเลขไมล์แค่120,000กับราคาที่ 259,000 ครับนะฟรีดาวน์ผ่อน 5,000 ตลอดอายุสัญญา 6 ปีครับ 72 งวดใครอยากได้คันนี้ติดต่อมานะครับนะสวยๆอย่างนี้หายากครับนะดอกเบี้ยบอกเลยว่าอยู่ประมาณนี้แหละรถปี 13 ครับนะผ่อนได้ประมาณ 6 ปีนะครับนะแต่ถ้าลูกค้าเครดิตดีผ่อนได้ไป 14 งวดนะค่างวดถูกลงแน่นอนประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับนะราคาผ่อนอยู่ประมาณนี้เลยป้ายทะเบียนสวยครับนะเป็น 3 กชครับนะ6606 ครับ เกือบเรียงนะครับนะเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยครับนะด้านหน้าก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วครับนะเป็นตัวหนวดอย่างนี้เลยนะครับ นี่เป็นสีบรอนซ์ครับสวยๆแล้วก็ไฟด้านหน้าตัวโคมไฟครับโอ้โหนะสภาพของตัวกระจกครับ รอยหินกระเด็นแทบไม่มีเลยนะตัวหลอดเขาเป็นหลอดไฮโดรเจนครับนะเป็นหลอด multi-reflector ส่วนไฟตัดหมอกนี้เดี๋ยวผมทำความสะอาดให้รถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับรถคือสภาพเดิมๆแล้วก็สันเหลี่ยมฝากระโปรงนี่คมๆแบบนี้เลยนะครับคันนี้ใครอยากได้ก็แค่ติดต่อมานะครับนะเบอร์โทรกับไลน์นี้อยู่ด้านล่างแล้วครับผมแนะนำให้โทรหาผมดีกว่านะถ้าไลน์ผมอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับนะผมแนะนำผมขอเวลาแค่10 นาทีแค่นั้นในการพูดคุยนะครับก็ประมาณนี้เลย คันนี้ฟรีดาวน์ครับนะผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์อีกนะ แต่ล้อของเขาเป็นล้อกระทะครับนะก็สำหรับคนที่อยากเอาไปใช้งานนะอัตราการประหยัดน้ำมันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับนะประหยัดอยู่แล้วครับในยาริสครับนะตัวนี้ก็เป็นล้อกระทะกรอบล้อสีสวยรอยปีนฟุตบาทแทบไม่มีครับตัวยางเป็นของบิสโตนครับนะมาในขนาดยาง 185/60 R15 เป็นขอบ 15 ครับตัวยางนี้เป็นปี 2021 ครับ สันเหลี่ยมคมๆครับนะดอกเหลือเยอะๆครับนะแล้วก็ภายในซุ้มล้อครับการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบนะให้ดูก่อนนี่ครับ อยู่ครบเลย กระจกสวยๆแบบนี้ครับนะหายากครับนะนี่นะเป็นกระจกพับมือครับนะก็สวยๆมีกันสาดให้แล้วเรียบร้อยสันเหลี่ยมคมๆรอยลักยิ้มแทบไม่มีด้านหลังตัวล้อครับนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ภายในซุ้มโช้คครับนะการเก็บท่อของเหลวท่อสายไฟต่างๆอยู่ในสภาพดีตัวกิ๊บอยู่ครบแล้วก็ตัวมือจับนี้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถส่วนกระจกนี้เป็นของแท้จากโตโยต้าอยู่แล้วครับนะสวยๆแบบนี้เลยถ้าใครอยากได้ก็แค่ติดต่อมานะครับ แล้วก็ด้านหลังครับนี่นะ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้าครับนะ นะสวยๆอย่างเงี้ยไล่ตะเข็บสีส้มถือว่าสวยครับตรงนี้เขาไม่ได้เป็นรอยนะ ตรงนี้เป็นลายของเขานะนี่ครับนะตรงนี้สวยมากนะครับเป็นสีออกเทาๆดำแล้วก็ตัดกับเส้นนี้ครับ ให้ลวดลายสวยงามมาก แล้วก็ด้านหน้าครับมาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะแล้วก็เครื่องเล่น นะครับนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับนะถุงยังไม่แกะเลยนะครับนะ ถุงที่บังแดดสภาพหลังคาเป็นสีดำดูแลทำความสะอาดง่าย สภาพหลังคาด้านบนครับนะสีไม่แตกไม่ลอกครับนะ ตัวโคมไฟด้านหลังของยาริสครับนะสภาพของตัวกระจกครับไม่แตกไม่ลอกไม่มีจุด condense ของไอน้ำไม่มีเลยนะย้ำอีกทีว่าราคาแค่ 259,000 ครับมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้แล้ว2ตัวส่วนใครอยากได้ของแถมเพิ่มเติมโทรมานะครับผมรับสายแล้วก็ให้คำปรึกษาแนะนำด้วยนะครับผมขอเวลาแค่10 นาทีไม่ต้องกลัวผมนะครับนะ ถ้ามัวแต่กลัวอยู่ไม่มีรถขับกันนะครับนะโทรมาเลยครับบอกเลยว่าผมเนี่ยจริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับนะก็ประมาณนี้เลยก็ตัวฝากระโปรงด้านหลังนะตัวท้ายด้านหลัง นี่ครับนะนี่แก็บไม่มีอ้าแน่นอนแล้วก็ตัวล้อสวยๆมือจับสวยๆอย่างนี้ นะแล้วก็ครับตัวกระจกตีตาโตโยต้ามาแบบนี้เลยนะครับนะถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมานะครับ มาในส่วนของภายในกันดีกว่านะครับนะขออนุญาต ดึงกุญแจออกแป๊บนึงกุญแจเป็นแบบไขเสียบนะเป็นแบบรีโมทในตัวครับ แล้วก็ตรงนี้ครับนะเป็นลายสวยๆครับนะออโต้ฝั่งประตูครับกระจกไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับนะเซ็นทรัลล็อกให้แล้วเรียบร้อยคาน A ครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับอยู่ในสภาพดีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีกันรอยสแตนเลสให้เขียนคำว่ายาริสครับนะเป็นสแตนเลส304ครับของแท้แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ครับนะคาน B หัวน็อตนี่คมกริบสีไม่แตกแน่นอน ตัวเบาะด้านหน้าในสภาพดีเหมือนกันครับใครอยากได้คันนี้ติดต่อมานะครับนะรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะรถเพิ่งเข้าใหม่ถ้าชงผมว่าสวยกว่านี้อีก นะสวยกว่านี้อีกเดี๋ยวขออนุญาตเข้าด้านในแล้วกันนะครับนะ กล้องอาจจะสั่นๆนิดนึงนะครับนะเพราะว่า ตัวไม้กันสั่นผมแบตหมดนะครับ โอ้โหเสียงเครื่องนะครับ นี่เลยนะเป็นลายเหมือนกันหมดนะครับนะแอร์แบ็กหน้าคู่แล้วเรียบร้อยนะตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ครับนะเลขไมล์แสดงที่ 25,736 กิโลเมตรครับตาม top speed ให้มาที่ 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ 8,000 รอบครับนะก็สีสวยแบบนี้เลยนะครับอันนี้น้ำมันใกล้จะหมดแล้วใครอยากได้น้ำมันเต็มถังไหมโทรมาโทรมานะเดี๋ยวผมจัดการให้เลยในส่วนนี้ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย3ก้านสีสวยครับนะไม่ใช่ multi ครับนะก็ตามราคาครับนะ259,000 ได้เอารถไปขับ ผมว่าเอาไปใช้งานนะครับนะดีที่สุดนะส่วนใครอยากเอาไปติดตั้งอะไรเพิ่มเติมอย่าเอาไปติดข้างนอกเอา ผมว่าตัวยาริสนี้เขาทำดีอยู่แล้วนะใครอยากไปใส่หน้าจอเพิ่มอยากอะไรเพิ่มนะก็สามารถทำได้ ตรงนี้สามารถทำอะไรได้มั่งครับนะ AM FM ครับนะในหมวดต่างๆ แต่ไม่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะ CD DVD ครับนะสามารถเชื่อมต่อได้เหมือนกันนะครับส่วนใครอยากเชื่อมต่อบลูทูธมันมีไอตัวอะแดปเตอร์ที่เป็น USB นะเสียบเข้าไปแล้วก็รับสัญญาณบลูทูธได้อย่างนั้นได้นะครับนะซื้ออยู่ประดับยนต์ประมาณ 500 กว่าบาทนะครับนะสามารถเชื่อมต่อได้เหมือนกันทำได้นะครับหรือใครอยากโหลดเพลงใส่ USB มาก็ทำได้นะครับช่อง AUX มีมาให้แล้วเรียบร้อยครับ Light Emergency ครับไฟฉุกเฉินนะ มีมาให้แล้วเหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ครับนะโอ้โหนะเป็นระบบ manual ครับนะแต่ให้ความสปอร์ตครับนะให้ความคลาสสิกมาก็สีสวยแบบนี้เลยนะครับนะแล้วก็ตัวเกียร์เป็นขั้นบันไดก็เป็นสไตล์ของโตโยต้าเขาอยู่แล้วเบรกมือขออนุญาตดึงให้ฟังครับ เสียงนี้ยังแน่น ๆ อยู่เลยนะ รถคันนี้ผ่านการตรวจรถมาแล้วครับนะ247 รายการครับนะคันนี้ใครอยากได้แค่ติดต่อมาโอ้โหสวยนะ สภาพด้านบนสวยแล้วก็ด้านหลังนี่กว้างขวางอยู่แล้วครับนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันนะ ตรงประตูที่ 5 กันดีกว่านะครับในฝาท้ายว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะโอเคไหมมาในส่วนของฝาท้ายด้านหลังกันดีกว่าครับนะก็ถือว่ากว้างขวางเลยนะครับนะตัวประตูเปิดได้แบบนี้ครับนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนฝาก่อนกันครับ หัวน็อตนี่คมกริบอยู่แล้วครับนะทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยไล่ตะเข็บไล่สันขึ้นมาครับนะไม่มีชนหนักมาแน่นอนรถที่นี่ครับนะคันรถเกรด A ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเล่มสูญหายและเอามาสวมนะเสียชื่อเต็นท์หมดครับเราไม่ทำอย่างนั้นแน่นอนนะครับด้านล่างมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กับระยะถอยให้แล้ว 2 ตัวครับถาดกันรอยถาดรองมีมาให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกัน ด้านล่างมีอะไรครับ นี่ล้ออะไหล่มีให้ครบนะอุปกรณ์ถอดล้อมีให้ครบชุดแม่แรงมีครบปกติเลยครับแล้วก็มีตัวนี้ที่เป็นกันนะใครอยากถอดออกก็ได้นะมันสามารถถอดได้นะตรงนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องนะอันดับแรกเลยครับดูฝากระโปรงนะเขาจะแตกต่างจาก Honda นะ Honda เขาจะไม่มีตีตานะแต่ Toyota เขาจะมีตีตามาอย่างนี้เลยก็ตีตา Toyota มาแล้วก็ตัวหัวน็อตนี่คมกริบอยู่แล้วนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับสันเหลี่ยมคมๆนะครับจุดเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบปกติ หัวน็อตคมๆทั้งบนและล่างครับตัวซุ้มโช้คอยู่ในสภาพดี จุดเม็ดอาร์คอยู่ครบการยาซิลิโคนจากทางมะพร้าวอยู่ครบนะสีบอกเลยว่าแจ่มๆแบบนี้ครับไม่มีชนหนักมาแน่นอนแล้วก็แบตเตอรี่ เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้ไม่จำเป็นต้องรอ 2 ปีครับ ค่า CCA ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานเปลี่ยนให้เหมือนกัน กล่องฟิวส์อยู่ในสภาพดีครับ เครื่องยนต์นะ โอ้โหนะ รอยน้ำมันเยิ้มแทบไม่มีครับ ให้ดูก่อนนี่คือสภาพเดิมๆนะ ขาหน้าหม้อน้ำครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับรถที่นี่คัดรถเกรด A ประสบการณ์ทีมจัดซื้อบอกเลยว่าเหนือเหนือครับ แล้วก็เรื่องประสบการณ์ผมเนี่ยเหนือเหนืออยู่แล้ว ใครอยากสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ 4 สูบ 16 วาล์วครับ ขนาด 1.2 ลิตรครับ ตัวนี้100ไม่ใช่100ดิ 86 แรงม้านะ จะเป็น100อีกแล้วนะไม่ได้นะ ติดเอาติดมา ตัวนี้ 86 แรงม้า ใครอยากได้คันนี้ก็ติดต่อมานะครับ อัตราการประหยัดน้ำมันไม่ต้องไปพูดถึงครับ โคตรประหยัดครับ 23.3 กิโลต่อลิตรอยู่แล้วนะครับนะประหยัดมาก ใครอยากได้คันนี้ก็ติดต่อมานะครับ สุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับ จะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆที่สวยแบบนี้ วันนี้แมนน้อยก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ